ใครที่กำลังมองหาร้านชาบูแบบคุ้มๆ กุ้งไม่ต้องแกะ KIN THE BUTA ชาบูบุฟเฟ่สาขากลางเมืองตรงข้ามแหนมลับแล
ป้าไก่ไม่จ่ายแพง
วันหยุดนี้ป้าไก่พามากินชาบูที่วัตถุดิบเขาทำมาสะอาด บรรยากาศร้านตกแต่งสไตล์คินแด่ป้าผู้หิวโหยสั่งมาแบบไม่ยั้ง3ชั้นสันคอยังไม่พอกุ้งมี2ชนิด
คือน้ำจิ้มงานะคะ ของที่เนี่ย KIN THE BUTA เขาขึ้นชื่อมากค่ะ หอมงามาก ละมุน ติดเค็มหน่อยๆ ไม่หวาน 10 นาทีกินกุ้งแบบจุกๆไปเลยนี่ความสึนะคะ เป็นอย่างเดียวเลย นี่คือน้ำจิ้มแจ่วค่ะทุกคนข้าวคั่วมาก ไม่เผ็ด สไตล์แจ่วอีสานเหมือนกันค่ะแต่ว่ายังไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่อันนี้คือน้ำจิ้มสุกี้ค่ะทุกคน กุ้งก่อน กุ้งสด นุ่มเด้ง น้ำจิ้มหอมอร่อยกลมกล่อมพอดีอมเปรี้ยวอมหวานไม่เผ็ด ใครชอบกินรสจัดเติมพริกกระเทียมน้ำมะนาวเองนะคะ ที่นี่เขามีกุ้ง2ประเภทนะคะ กุ้งอันแรกจะเป็นแบบกุ้ง frozen มา อันนั้นก็นุ่มเด้งอันนี้เป็นกุ้งขาวสด แล้วเขาแกะมาให้ด้วยค่ะทุกคนค่ะ กินง่ายค่ะ สดนุ่มเด้ง เสียอย่างเดียว มันตัวเล็กไปนิดนึง
ค่าเสียหายคนละ298บาท รวมไอติมและเครื่องดื่ม ขออภัยที่ถ่ายไม่ทัน ตามมาค่ะทุกๆคน ร้านเปิด 11 โมงถึง 4 ทุ่มนะคะ